หลายๆคนคุ้นเคยผมแกะนารูโตะไปเยอะมากแล้วนะครับ มีริงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็น เอส อาร์ ธรรมดา มันจะมีจุดๆอยู่เนี้ย texture ของตัวการ์ดไม่เหมือนกันด้วยนะ ผมคิดว่าทำเหมือนกัน อันนี้เป็นวงๆ นี่อันนี้คือการ์ดที่ระดับที่สูงที่สุดของ Jujutsu kaisen ณตอนนี้แล้วนะ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะการ์ด Jujutsu kaisen หรือมหาเวทย์ผนึกมารจาก Kayou นะครับ ลิขสิทธิ์แท้ๆจากจีนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่สามารถส่งเกรดได้อะไรได้นะครับ และหลายคนน่าจะไม่เคยเห็น เพราะผมเพิ่งเห็นไม่นานนี้เหมือนกันนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นแบบภาคแรกๆเลยอะไม่รู้มีกี่แพ็คเหมือนกันนะ น่าจะมี สิบแปด แพ็คหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ ถ้าใครหลงเข้ามาแล้วก็ฝากกด Like กด Share และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นตัวกล่องนะครับ ก็ใครเคยเห็น ใครเคยเอามาแกะเล่นหรือยังนะ เพราะว่าจริงๆมันออกมานานแล้ว มันจะเป็นแบบตั้งแต่ภาคแรกๆของ Jujutsu kaisen เลยเนาะ ตัวละครหลังๆก็น่าจะยังไม่มีนะ ชึบ ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้ สามารถสแกนไปดูข้อมูลได้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Kayou ที่หลายๆคนคุ้นเคยผมแกะนารูโตะไปเยอะมากแล้วนะครับ มีริงอะไรต่างๆนะครับ เป็นยูจิกับเมงุมิ และอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการ์ด เป็นระดับ top น่าจะมี เก้า ใบนะ บี พี นะครับ แล้วก็ไล่ไปจะคล้ายๆกันกับพวกนารูโตะ จุดนี้น่าจะเป็นวิบวับหรือเปล่า โอเค ตามนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ขอโทษด้วยนะครับ รุนแรงกับน้องเหลือเกิน ชึบ ชึบ คงไม่ได้เก็บกล่องอยู่แล้วนะครับ ตัวการ์ดก็ตามนี้ ระดับต่างๆก็ดูตามนี้นะครับ คือผมหาข้อมูลไม่ได้จริงๆ มีแต่การ์ดข้อมูลของนารูโตะนะครับ โอเค เอาเป็นว่ามันเป็นการ์ดที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วก็สามารถส่งเกรดได้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอเค สิบแปด ซองจริงด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มกันซองที่หนึ่งเลยนะครับ ชึบ นี่ นานามิ โอ้โห อย่างเท่ ด้านหลังการ์ดเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห การ์ดเขาทำดีจริงๆนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นระดับ normal นะครับ ชึบ ต่อไป gojo โอ้ เหมือนกันปะ ไม่เหมือนกันนี่ นี่ นี่ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดูอันนี้ไว้ก่อน อันนี้จะเป็นสองแบบสองระดับจะมี วิบวับกับธรรมดาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นรหัสการ์ดเดียวกัน normal จุดกับ normal ไม่มีจุดนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แต่เรื่องฮิตเรื่องอะไรผมไม่รู้นะ อีกสองใบ อันนี้เป็นเรียวเมนซูคุนะนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นประวัติต่างๆนะครับ ระดับอะไร เอส อาร์ อันนี้เป็นระดับ เอส เอส อาร์ โหยังสวยเลย เอส เอส อาร์ เพื่อนลองดูดิ โอ้โห สุคุนะ ไอตัวแสบ อันนี้เป็น เอส อาร์ เนาะ โอเค ก็แยกไปนะครับ อ่ะ ซองที่หนึ่งเราแกะกันไปแล้ว ต่อไป คือตัวซองมันจะเหมือน tier สี่ป่ะ tier สี่หรือ tier สามของนารูโตะเลยนะครับ มันแกะง่าย มันจะแบบพรีเมียมขึ้นมานิดนึง ราคามันไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะ เออ อันนี้ไอ มาฮิโตะกับนานามิ แล้วก็ยูจินะครับ อันนี้เป็น normal นี้ normal เหมือนกัน เมงุมิ normal และอันนี้เป็น โอ ยู อาร์ นะครับ ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ อันนี้ เอส เอส อาร์ และอันนี้ก็เป็น เอส อาร์ อันนี้เป็น ยู อาร์ นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกัน ยู อาร์ ออกไปแล้วหนึ่งใบนะครับ พวกนี้น่าจะเป็นการ์ดเกลือ การ์ดเกลือแยกออกไป ไม่รู้ว่าเราจะได้ บี พี กันหรือเปล่านะ มาลองดู ยูจิ เมงุมิ อันนี้เป็นยูจิแบบ rare เนาะ เออ เรียกว่า normal rare แล้วกัน ชึบ อันนี้เป็น gojo เอส เอส อาร์ นะครับ และอันนี้ก็เป็น Brother นะครับ Brother เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็น เอส เอส อาร์ โอ้โห การ์ดสวยมาก โอเค ต่อ ซองที่เท่าไหร่แล้วนับดูนะครับ สุคุนะ normal สุคุนะ normal แล้วก็อันนี้เป็น ยูจิ normal rare นะ ปึ๊บ อันนี้เป็นแพนด้า เอส เอส อาร์ และอันนี้เป็น เอส อาร์ มี ยู อาร์ ออกไปแล้วหนึ่งใบนะครับ โนบระ ไม่รู้หลายๆคนรู้เปล่าว่าผมชอบโนบระนะจริงๆแล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ตุยไปหรือยังนะครับ น่าจะตุยไปแล้วปะ normal เมงุมิ ตัวละครมันจะยังไม่เยอะมากนะ เพราะว่ามันเป็นภาคแรกๆเลยนะครับ อันนี้โนบระ ชึบยูจิ อันนี้ซ้ำปะ ไม่ซ้ำนะโพละอัน อันนี้เป็นแพนด้า เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะ แต่ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด กับ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับมาเหมือนกันเนาะ โอ้ สวยมากเลยการ์ดสวย ต่อไป มากิ normal normal และอันนี้เป็นอะไรอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชึบ โอ้ อะไรวะเนี่ย สวยมาก บี พี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอันนี้ บี พี จริงเหรอ บ้า ไม่ใช่มั้ง อันนี้อะไรอะ เอส เอส อาร์ เมงุมินะครับ อ่ะ แยกไปก่อน อันนี้เป็น เอส อาร์ เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ บี พี จริงดิ ทุกคนบอกผมทีว่ามันคือ บี พี จริงๆใช่ไหม บี พี ศูนย์ศูนย์แปด แอล ห้า นะครับ gojo มีแบบอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอาไว้แบบสแกนหรอ ถามจริง โอ้ พระเจ้าช่วย บี พี แยกไปก่อนนะครับ โอ้โห อันอื่นแห้งเลยนะครับเนี่ย เมงูมิ normal แล้วก็ normal gojo โอ้โห อย่างเท่ แล้วก็อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ นะครับ เมงูมิ โอ้โห การ์ดสวยจริงนะครับ ต้องยอม แล้วก็อันนี้เป็นชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ ชื่อมากิ เนี่ย ชื่อก็เขียนอยู่ มากิเซนอินนะครับ เอส เอส อาร์ และอันนี้ก็เป็น เอส อาร์ นะครับ ใช่เหรอทุกคน บี พี จริงเด็ก <laughs> ไม่ได้ดูมาด้วยว่า บี พี หน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ ชึบ อ่า นี่เป็นแก๊งสามเกลอนะครับ โนบาระ ยูจิ แล้วก็เมงูมินะครับ normal อ่า นี่เป็น normal นะครับ อ่า นี่เป็นสุคุนะซ้ำนะครับ และอันนี้ก็เป็นอินุมากิ เอส อาร์ และอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ใบนี้ซ้ำนะครับ โอเค ยูจินะครับ normal normal หูการ์ดสวยจริง ต้องยอมรับ normal และอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ gojo สวยมาก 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 และอันนี้ก็เป็นเกโท ยังตาม Jujutsu kaisen กันอยู่หรือเปล่า ส่วนผมหยุดตามไปพักแล้ว เดี๋ยวคงต้องไปเริ่มดูนะครับ เพราะว่าก็มีน้องหลายๆคนก็ เอ้ย สนุกพี่ เชื่อผม ต้องไปสนุกนะ โดนแน่ เมงมิ มีหมาดำกับหมาขาวเนาะ ฟึบ normal อ่า normal โนบาระ และอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ มาฮิโตะนะครับ โอ้ ดู texture การ์ดสิ สวยจริงครับ ต้องยอมรับ แล้วก็อันนี้เป็นมากิ มากิเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบ เท่ดีนะครับ เก่ง gojo โอ้ เลือดพุ่ง normal อันนี้เป็น normal rare นะครับ แยกไป แพนด้า และอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ เอส เอส อาร์ อันนี้ เอส อาร์ นะครับ การ์ดซ้ำน้อยนะครับ เหมือนจะมีสักใบสองใบเองที่ซ้ำนะครับ normal normal อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ยู อาร์ gojo ศูนย์ศูนย์เจ็ด อื้อหือ อย่างเท่ นี่ซ้ำแน่นอน เอส เอส อาร์ และอันนี้โนบระ เอส อาร์ นะครับ ต่อไปนะครับ เมงมิ normal ยูจิ normal gojo normal อันนี้เป็น gojo เอส เอส อาร์ นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ นี่เป็นนานามิ เอส อาร์ นะครับ ต้องยอมรับว่าการเขาทำได้ดีจริงๆนะ อยากดูกันอีกก็ปั๊มวิวกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดู จะซื้อมาแกะอีกนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเขาออกมาใหม่หรือยังนะ normal Normal มาฮิโตะไอตัวแสบ อันนี้เป็น ยู จี เอส อาร์ นะครับ เหมือน Super เอส อาร์ หรือเปล่า เออ เนี่ย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันมีจุดอะมันต่างกันนะ ลองดู อันนี้เป็น เอส อาร์ ธรรมดา มันจะมีจุดๆอยู่เนี้ย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ยูจิ น่าจะมีแบบธรรมดาด้วยกับแบบนี้เนาะ สองแบบ อันนี้เป็นโนบระ เอส เอส อาร์ นะครับ โอ้โห สวยมากเลยดูดิ ทุกคนดู texture มันดิ ต้องยอมว่าการ์ดเขาทำไม่ดีจริงๆนะครับ โอเค และอันนี้เป็น เอส อาร์ นะครับ ชึบ ในนี้ก็เป็น detail ชอบมากเลยอะ โอเค เหลืออีกกี่ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่ซองเท่านั้นนะครับ ป่ะ ต่อ เอาให้จบ gojo ไม่ใช่ ยูจิ ชึบ ชึบ โนเบระ ปึ๊บ อ่า นี่ซ้ำนะครับ เอส เอส อาร์ ยูจิ และอันนี้เป็น เอส อาร์ อินุมากิ เหมือนจะซ้ำเนาะ โอเค ไปกันต่อเลย ยูจิ มันไม่ได้การันตีด้วยนะ ตอนแรกผมแกะแรกๆผมคิดว่าไอ้ normal rare มันการันตี ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็น normal rare นะครับ เมงูมิ อันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ โนบาระ เอส อาร์ น่าจะซ้ำ เหลืออีกสองซองเท่านั้นนะครับ ต้องมี recap ไหม ไม่ทำ recap ได้ปะ ให้ทุกคนไปดู normal นะครับ normal gojo และอันนี้เป็น normal rare นะครับ ยูจิ มันจะวิบวับวิบวับกว่านิดนึงนะ และอันนี้เป็นเกโทโอโห เอส เอส อาร์ นะครับ รอเราเอาการสุดๆ และอันนี้เป็นไอแสบมาฮิโตะนะครับ ซองสุดท้ายแล้วนะครับ ยูจิ ธรรมดา normal อินุมากิ normal และอันนี้เป็นเกโทกะอีภูเขาไฟนะครับ normal rare นะครับ และอันนี้เป็นอินุมากิ เอส เอส อาร์ และอันนี้เป็น gojo เอส อาร์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีสิบเก้าอะครับ แล้วก็ตัว เอส อาร์ ก็จะมีตัวที่มันเป็นจุดด้วยนะ นี่ใบนี้นะครับ เป็นยูจิ เรามีแบบแตกต่างกับใบอื่นนะ ใบนี้จะเป็นสีเงินเงินเนาะ แต่นี้เป็นทองแบบทองแบบตะโกนเลยเห็นแต่ไกลก็ใช่ แต่ไม่เหมือนกับนานามิมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมจะมีจุดอยู่ด้านล่างตรงนี้ ความแตกต่างของมันที่แบบชัดๆเลยนะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ สวย เอส อาร์ สวยเลยนะครับ ดูความตัวแบบ texture ของตัวการ์ดไม่เหมือนกันด้วยนะ ผมคิดว่าทำเหมือนกัน อันนี้เป็นวงๆ ดูสิสวยจริงๆอ่ะ ต้องยอมรับว่าการ์ดเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นแบบ ที่มันเป็นจุดของ เอส อาร์ ต้องใส่ไม่ได้เองนะครับ ดวงไม่ดี โอเค อ่ะ นี่เป็น เอส เอส อาร์ และอันนี้เป็น normal rare นะครับ เหมือนกัน เหมือนกับ normal แหละ แต่ว่ามันวิบวับวิบวับกว่านิดนึง นี่เป็น ยู อาร์ gojo นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แอล สี่ นะครับ นี่เป็นเมงุมิ ยู อาร์ เหมือนกัน สองใบนะครับ ด้านหลังเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ นะครับ เป็นเมงุมิ โอ้โห อันนี้สวย เป็นเซตที่เหมือนแบบทาสีป่ะ เออ นั่นเหมือนจะมาต่อกันได้ด้วยนะ แล้วการ์ด rare ที่สุดในคลิปนี้ก็คือการ์ด บี พี ของอาจารย์ gojo นั่นเองนะครับ โอ้โห นารูโตะนี่คือแบบ ยากมากนะกว่าจะได้ แต่ผมไม่รู้ว่าความยากของ บี พี Jujutsu kaisen กับนารูโตะมันความ rare ความยากมันแตกต่างกันแค่ไหนนะ เออ อันนี้คือการ์ดที่ระดับสูงที่สุดของ Jujutsu kaisen ณตอนนี้แล้วนะครับสำหรับ gojo นี่นี่เป็น art ต่างๆ ดู texture โอ้โห ดูดิ สวยมากเลยนะครับ ผมไม่อยากจะจับเลย เดี๋ยวเป็นรอยนะครับ แถวนี้น่าจะไปส่งเกรดแน่ๆ ดู texture นะครับ ใครเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์ gojo ต้องกรีดร้องแน่นอนนี่นะครับ ด้านหลังเป็นการ์ดดำด้วยนะครับ รับรองมั้ง ว่าเป็นของแท้อะไรเงี้ยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ์ด Jujutsu kaisen ถ้าชอบก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหามาแกะให้ดูกันอีกนะครับ เพราะว่าน่าจะห่างหายไปนานแล้วกับการแกะการ์ด Kayou การ์ดอะไรพวกนี้ การ์ดอันนี้ recap อีกทีนึงสามารถส่งเกรดได้โดยบริษัท เอส คิว ซี นะครับของไทย คือก่อนที่เขาจะรับเกรดอะเขาต้องเช็คข้อมูลอยู่แล้วว่าเป็นการ์ดที่ถูกลิขสิทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นการ์ดของยี่ห้อ Kayou คือนึกไม่ออกก็นารูโตะที่ผมแกะไปได้หลาย อี พี ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ แล้วก็ฝากสองช่องทางหลักๆ ก็คือกลุ่มการ์ดนารูโตะที่ผมทำไว้ก็คือสามารถเอาการ์ด Jujutsu kaisen หรือการ์ดที่ถูกลิขสิทธิ์เอามาขายได้ในกลุ่ม แล้วก็แฟนเพจ BoomSteiger นะใครยังไม่กดไลค์ไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ